นี่แหละพี่น้อง
ยิ้มน้ำแน่แบบดีใจแน่ เฮ็ดหน้ายุ่งหลายจับเงินกันหน้ายุ่งกันอยู่โอ้
เนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาไว้ไปสมทบให้เทือนเด้อนี่เด้อ
โดยเข้าใจแล้ว
เอ้ยดุดดินบ่พิษ
อันเดียวกันโลดอยู่นำกันหั่นแหละ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนนะพี่น้องเด้อ พอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิม เนาะเปิดภาพบรรยากาศ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยธรรมชาติสดๆล้วนๆเลยเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้ก็เข้ามาทางเฮือนนั่น ไอ้บุญเกิ่งนางลอยเพิ่นนั่นแหละเนาะ บรรยากาศก็มันก็มีเสียงหมากกะลงงัวลงควายปกติแหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนาเนาะ มันเป็นธรรมชาติได้สะเสียงก็ลงกงเกงกงเกงกงเกง ปงเปงปงเปงอยู่ ผู้ได้ไปหาเห็ดทางนั้นเนาะปงเปงปงเปงอยู่ อ่ะมื้อนี้ก็สิ มาแสดงความยินดีนำนางลอยเพิ่นเนาะ นางลอยหั่นแหละ กับอ้ายบุญเกิ่ง นางลอยแรกๆนี่ก็ว่าอายุ12ปีพี่น้องเอ้ยพอถามไปถามมาก็อายุนี่ก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้น เนาะหลายจนเฮานี่ตกมกตกใจพุ่นแหละตอนนี้ก็ดีว่ามันแม่นอายุที่แท้จริงของนางหรือบ่ แต่ยังก็ตามแต่พี่น้องเอ้ยอย่าไปสนใจเถาะเรื่องอายุเนาะ มีแต่สนใจตรงนี้เด้อว่าเฮ็ดให้ได้นางเพิ่นสิได้เฮือน เนาะ เฮ็ดจังไดนางกับผัวนี่สิได้เฮือน เฮือนสิแล้ว เนาะเพราะว่ามี FC ก็คอมเมนต์มาว่าอยากเห็นเฮือนนางลอย อยากเห็นเฮือนนางลอยเพิ่นตั้งเพิ่นยกขึ้น แต่แม่นเฮาก็อยากเห็นคือกันแต่มันติดอยู่ที่ฟ้าฝนสุรธาพี่น้องเอ้ยอยู่อำนาจฝนเนาะ ว่าสิไปปรับที่ปรับดินมันก็ยังเลื่อนไปอีกอยู่ เป็นน้ำฟ้าลมฝนตก เนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็สิไปแสดงความยินดีนำน้องเพิ่นเนาะ ได้ยินว่าทางบ่าวจอยเพิ่นเนาะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสมทบเข้ามาอีกแล้วว่าซั่นเนาะ ทีมงานนี่แหละสิเป็นจำนวนเงินเท่าใดก็ จังไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยจังใดก็ สิน้อยสิหลายก็ดีใจนำคือกันพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ช่วยเหลือแล้วก็ แบ่งปันกันเข้ามานะก็ดีใจนำเนาะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่วนข้อมูลการติดต่อช่วยเหลือสนับสนุนเนาะ สมทบ ทุนเนาะก็ขึ้นอยู่ในหน้าจอเด้อ หรือว่า สแกน QR code มาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ QR code เฮา ถ้าว่า LINE ID นี่มันก็สิเฮาสิเขียน เป็นภาษาอังกฤษเนาะเข้าไปอยู่ในหน้าปกช่องแล้วกันนีลอนแล้วก็ นีลอนภาษาอังกฤษแล้วก็001 009เนาะก็นั่นคือ LINE ID เหยียบขี้หมูบ่เดี๋ยวนี้ เสียงมากระลงควายบ่ เสียงมากระลงควายพี่น้องเอ้ยปงเปงปงเปงอยู่ บรรยากาศสุดๆเลย หมดก็หมดเนาะ ควายตัวนี้ตาหล่อเนาะ โอ้ใส่สุดใหม่เสื้อใหม่เลยเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดี สบายดีเอาเรา
โดยสบายดี บุญเกิงนางลอย ลูกสาวไปทางใดเลย นางบุญเพ็ง
ไป ไปเล่น
ไปเล่น
ไปลิ้น
โดย
โดย
ช่วงนี้กำลัง
เอาเจ้าเว้าแรง ไม่ใช่
ว่าจะซื้ออันนี้มาให้เอ้าให้ลูกสาวเด้อนี่เด้อ
ได้ให้แม่ได้
แม่ก็กินขึ้นมา
แม่ลองกินเบิ่งบ่
กินลองเบิ่ง
บ่แล้ว
เออ
บ่ต้องกินดอกมันอันนั้นมันกำไยนะมันห่อนห่อนได้
เอา ลูกระเบิดอัน บ่เลวอ่ะซั่น
น้องลอยย่านเลย
โอ
ข้อยย้าน้ตาย
ย่านตาย
โดย
เห็นตายปลาลูกเนาะ
เอาแล้ว
โดย
เพิ่นใส่อัน
ขอบใจขอบใจขอบใจ
กินมึงดูหวานอยู่บ่
สีมันตัวไอ้เป็นกัง
นอนอะไรรอหมอนี่
เรากินอิ่มนอนอุ่น
นอน บ่ว่านอนตั้งแต่มาผู้ยังบ่ลุก
แต่พุ่นแหละ
ลุกแล้ว
ลุกแล้วนอนอีกบ่
นอนไม่นี่
แม่ได้กินข้าวแล้วบ่บัดนี้
ยัง
ยังบ่ได้กินอยู่
โดย
ปล่อยแห้งแล้วหัว
พอแล้วอดเอาซื่อๆก็พอ
หัวซักได้
บ่กลัวมันแห้งมันรับนะ
แม่น
เนาะ มื้อนี้ทำท่าฝนสิตกแต่ว่าบ่ตกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่ามันเอาเห็ดปวกเพิ่นว่า มื้ออื่นสิไปหาว่าซั่น
แม่นๆ
มือสิไปหาเด้
ไผสิไปหาน่ะ
นี่
คอยแล้วไปป่า
นางลอย เขาบอกว่าถ่าคอยเด้อวะข้อยสิไปหานำ
คอยก็สิไปตีดึก
ถ้าสาวไล่เด้อสาวไล่สิไปหานำ
<laughs>
พาสาวไล่ไปเก็บเห็ดปวกนำเด้อ
โดย
ลูกเจ้าก็ เจียเอา
ไปเบิ่งบอลจำเคยเอา
เลย
เอาอยู่ใช่บอลจะเคยเอา
รู้แล้วบ่ตีดึก เตะบังเวเตะบ่
เขาเอาหมดแล้วก็ไปจักบาน
โอ้ยเขาขุดเขาไงหมดเลยบ้า
หึ
บอกเพิ่นก่อน
อืม
หยุดก่อนหยุดก่อนมันบังกล้อง เออค่อยๆอันนั้นนี่เอ๊ะสนิทกับพ่อเนาะบุญมี นอนหลับหูหลับตาไปแต่สั่งอีหลีโอ้ ดูพี่น้องเอ้ย อากาศมันดีเด้เด็กน้อยมันก็เลยถูกใจ
ช่วงนี้เฮามาบ่ค่อยได้เจอเพิ่นได้มีแต่นอนมาแล้วมีแต่นอน เนาะ
พอเรากินอิ่มนอนอุ่นเด้ตอนนี้
โดย
เด็กน้อยส่ำนี้นะมันปกติมันก็จะเป็นแบบนี้แหละกินแล้วมันก็สินอน
ก็บ่แอบกลางคืนก็แอบอยู่บ่น้องลอย
บ่
บ่ได้แอบนอน
นอน
โดย
แต่กี้เนี่ยแอบเนาะ
โดย
ตะกี้ก็บ่ได้แอบ
แอบธรรมดา
คันมันแอบนี่ มันสบายในตัวโลด
อ๋อ แอบอยู่น้อยหนึงเนาะ
แม่นแหละครับมัน อ่อนๆแอดๆมันก็บ่สบายในตัวมันนั่นแหละ
แม่น
เป็นจั่งใดนางลอยคือนางเบอร์แท้
ได้เสื้อใหม่บ่ ได้เสื้อใหม่ชงใหม่ป้าเถอะ
ใส่สบายบ่ส่งน่ะมันเบาดีเนาะ
โดย
ใส่แล้วมันเบาได้ส่งวอร์มนี่
โดย
ถึกใจอยู่บ่นะ
ถึกใจแล้ว
เอ้าไล่เพิ่นแล่นเข้าในส้วมมันไก่ตัวนี้ก็ได้ ไผกินอันนี้ ไผกินแบบนี้
บ่แล้วลูก
พี่น้อง พี่น้องมาที่นี้
ถือว่ามีแจ่วนำซั่นดอก <coughs> ก็ได้ว่านางลอยกินเผ็ดแบบนั้นบ่
คือบ่ขึ้นหลังคาผูกปลา มันจังแห้ง
ก็ยังผสม
เด้ขึ้นหลังคานี่
ยามผสม
ว่ามันตกก็เอาเจ้าก็เอาลงเลย
ยานฝนตก
ปลาขอนะกินแล้วบ่
ยัง
เออเดี๋ยวนะ
ยัง
บนตาก
ตากแห้งไว้
มันสิแห้งอยู่บ่ล่ะ บ่แม่นแมงวันเอาไปกินก่อน
อย่ามันสิเบิดก่อนแห้ง
นางไผอูดแล้วแหละ
จะหน่อยคนไฟแล้วหนึ่งเขาเหมือนกันนั่นนะ
ข้าวเฮายังบ่ข้าวเย็น
ไป อืม
เออยังแล้วบ่ต้องนึ่งมัน
กินข้าวเย็น
โดย
บ่ต้องนึ่งอีก
คอยไปจำเอาไก่โลด
โดย ไปเอาไก่บ่แมลงนะบ่
สอง ตัว
สิกินไก่อีก
สิกินไก่อีก
อยู่ไส
อยู่นาพอสูง
โอ้จ่ายเงินเรียบร้อย
ยัง ไปเอา
บักคำหดอะไรได้
นม
คำยังใจ
น้องปืดน้องจ้อนตัวของบ้าน ผู้ใดก็อยากเอาปะก็ว่า
ป้าบ่อยากบ่อยากกินแต่ไก่
บ่เลิกพอลบ
ปลาได้ฉัน
บ่ได้อยากปะ
ปลามันตัวน้อยบ่จักเลยบ่อยาก แม่นบ่
มันตัวน้อย
เขาก็มาก็ว่าหยัง
น้องลอย โอ้ว้าวเลยยอ
อยากคือกันแต่บ่อยากกิน ให้เราแนวนั้น
มันบ่เซฟนะ
มันบ่แซ่บหน้าว่าซั่น
โดย
ทีหลังก็บอกผัวเจ้าว่าตัวน้อยบ่เอามาก็สร้างว่าซั่น
เอาตัวใหญ่
หน้าตัวใหญ่
ปล่อยมันตัวน้อยน่ะบ่ต้องจับมันมา
ๆได้ยินว่าไอ้เกิ่ง
โดย
เอาตัวใหญ่ได้เจ้าอันนี้
อะ เข้าเรื่องแล้วได้
ไปเออเอ็นจางนะแกลดแกลดปะ
บาดจอยเข้าเรื่องแล้วเด้ มันสิมาอื้อนี่เด้อะ
วันนี้ก็สิมีข่าวดี มาแจ้งไอ้เกิ่งกับน้องลอย
โดย
ข่าวดีแนวใด
ข่าวดี
ข่าวบ่ดีแล้วบ่ต้องมาแจ้งเด้เอาข่าวดีมาแจ้ง
ข่าวดี ข่าวบ่ดีก็เอาไอ้เกิ่ง
บ่เอาแล้วเขาบ่ดี
วันนี้มาจอยก็มีข่าวดีแบบว่า มีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากเงินมาสมทบให้เทือน
ดู
ก็สิบ่ได้ยังบ่ได้เฮ็ดเฮือนดอกน่าสิมาดุดดินก่อนแหล้วเนาะ
แม่น
ยามมันบ่พออะนะ ก็สิเอาไว้ดุดดิน
โดยโดย
เพราะว่าเฮ็ดเฮือนค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง
โดย
ไม่จ่องนึงเลยนะตาดูรุดนึงจ้ะ
ตอนนี้ก็คือปรับที่ก่อน
แม่นต้องปรับที่ก่อนเพราะว่า พื้นที่มันบ่เสมอเนาะ
แม่นมันบ่สม่ำเสมอแหละมันยัง บ่ฮะบ่เพียงอะไรพี่น้องเอ้ยคืออย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
แม่น
ต้องไปปรับตรงนั้นก่อนเอาไปจ้างตรงนั้นก่อน
จ้างปรับที่ปรับทางก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
จำนวนเงินก็ประมาณ2 ล้าน
โดย
2 ล้าน
แม่น
2 ล้านบาทบ่
2 ล้านบาท
2 ล้านกีบ
ว้าย นึกว่า 2 ล้านบาท
บ่มีได้ 2ล้านบาท
2 ล้านบาทในเฮือนงามเลยเด้
ได้ทั้งเฮือนได้ทั้งรถใหญ่ขี่พู้นแหล้วเขาว่า2 ล้านบาทนี่
เงินบ่มีอยากเงิน
สิเป็นเฮียเกิ่งโลดแล้วบาทนี่บ่แม่นนั่น บุญเกิ่งธรรมดาแหละเฮียเกิ่งโลดแหละ
เฮียเก่งบ่
เฮียเกิ่งนั่น เจ้ลอยโลดแหละ ว่าเจ้ลอยนี่นางยัง บ่รู้สึกอิหยังเด้
สิมอบเงินให้น้องลอยเบิ่งก่อนเนาะ
อยากได้อีบ่เงินนี่นางลอย
อยากได้บ่
อยากได้อยู่
อยากได้ไปเฮ็ดเฮือนบ่
โดย
อยากได้อีบ่ไปเฮ็ดเฮือน
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่เนาะ
โดย
บ่ล่ะวะ
ให้โลดแล้วให้จับให้ถือ
ให้จับไปถือก่อนเนาะ
พอได้มีกำลังใจพอได้เป็นขวัญไม้ขวัญมือ
ให้กับ ให้เจ้าให้เกิงจับเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิไว้ชมทอมไปเทือนนะเกิงเลย นี่แหละไอ้เกิงสบายดีเด้อ FC เนาะ
สบายดี
นี่แหละไอ้เกิงกับน้องลอยมาจับช่วยกันดูน้องลอยกันเนาะ
จับนำกัน จับอะไรก็เลี้ยวเบิ่งกล้องพี่
นี่แหละพี่น้อง
ยิ้มน้ำแน่แบบดีใจแน่ เฮ็ดหน้ายุ่งหลายจับเงินก็หน้ายุ่งกันอยู่โอ้
เนาะ
อ่า อ่าปะ
นี่แหละ
<laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาไว้ไปสมทบให้เทือนเด้อนี่เด้อว่า
โดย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 เข้าใจแล้ว
เอ้ยดุดดินบ่ผิด เนาะ
อันเดียวกันโลดอยู่นำกันหั่นแหละ
อันเดียวกัน
เนาะคันเราบ่ปรับที่บ่ถมที่มันก็บ่มีบ่อนปลูกเรือน
แม่น
โดย
เนาะโอเคมาจอยก็สิขอออกไปกันเด้อ
โดย
โดย
คันได้ยินแล้วติราคาบ่อนปลูกเรือนนี่ยังตกใจกันพอแฮง
ได้ยินแล้วบ่เนาะไอ้เกิง
ได้ยินแล้ว
เท่าใด
12,000 มันช่องก็6 ล้านเท่าไหร่6 ล้านปลาย7 ล้านพอแล้ว
7 ล้านปลาย
7 ล้านปลาย
แพงบ่เจ้าวะ
แพง ผู้บ่มีเงินน่ะแพงผู้มีเงินหั้นบ่แพง
โอ้มีเงินนะ
จักสิไปหาทางไหนเนาะ
บ่แพงแล้วเนาะ
โดย
เฮาบ่มีรายได้
คันให้ไอ้เกิ่งไปหานี่สิได้อยู่บ่
บ่หลาย ยอม
ไปทำงานมื้อละแสนแบบ <laughs> งามได้สิได้
จากปีใดจากเดือนใด
ปีใดเดือนใดเนาะคันสิได้ชำนี้ก็ได้ขนาด
โดย
ดำล้านนี่ก็ยัง
พอแห้งแล้ว
ดำล้านนี่ก็พาไปจักเดือนเจ้าวะจะไปหา
โอ้ย4-5 เดือนผมว่า
เสียเดือนได้อยู่บ่
บ่ได้
ให้น้องร้อยได้ไปทำงานไปบ่น้องร้อย
บ่เลย
เอาไปกับผัวแล้ว ช่วยกัน อุ้มลูกน้ำเจ้าอะไรเฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้อยู่บ่
เด้อ
พอดีล่มมาเดียวนี่
จะอยู่ลูก
ตัดในผมอันนี้นะ มันช่วยเขาช่วยเขาแล้วผม
ตัดบ่ มื้อหน้าพาไปตัดอยู่ในเมืองพู้
ไปแต่งโตติ
นางลอย
ไปรีด
ไปเละ
ไปเสริมสวย
อืมเสริม
เจ้าจะไปเชิญสวยอยู่บ่
โอกาส
ไปบ่
ในกันนะ
น่าจะตัดชันนะอีก
อืม
อย่างน้อยเห็ดชงผมใหม่ให้ไอ้เครื่องลง
คันกัดเอาไว้หนึ่งแล้วกันไกลมาตัดโลดก็ได้
นี่ตัดช่ำผมเราเอาบ่
เอา
ฮะ
เอา
เอา
เอา งามบ่ช่ำผมเราเนี่ย
งาม
เอาซำนี้บ่เบิ่ง ซำนี้บ่ ตัดให้ซำนี้บ่ยาก
ไม่ตัดต่อหรอก เช้าเช้า ชนิดก้อนเลยหึมชนิดตลอด
นะ
นี่แหละเนาะ ช่วยไอ้เกิงกับน้องลอย
ค่อยๆได้รถบนหันเลน มาเคยผิดพลาดอันบนนั้น
เป็นยังไงมันคือผิดพลาดเลยแท้
นะ ตอนนั้นคนในบ้านกันหันแล้วมาแลนผ่าน
อืม
เรียบร้อย
ถ้าได้ปรับดินเลยจะไปอยู่เลยบ่นี่ไปเผาเลยบ่
เผาเลย เผาก็บ่ได้ดอนดอก
ได้เฮือนนะตั้งนอนนะ
ในเฮือนพุ่นอย่างนอน
บ่มีเฮือน
โดย
ที่นอนอยู่ไสซะ
นอนอยู่แต่นอนคือยิง
อยู่ตารางพุ
ปลุกกระตูบแล้วเฮ้ย
โอ้เนี่ยตัดเล็บเห็นบ่
ตูบอยู่
จับตัด
เนี่ยตัดเล็บบ่นั่นนะ
เนี่ยตัดเล็บ
บ่เลย
อย่าขูดเล็บ
แม่นจะบอกมาได้ให้มันหนีอีกนะคะ
เนบลกนวด
แหนบ
น้องลอยลกนวดให้ผัวบ่
บ่
เคยบ่ลกให้ผัวนะ
บ่เคย
ไม่ต้องกระตุกของเราเลย
อ๋อแหนบไอ้เกิงซื้อมาที่ใช้ไอ้เกิงอะนะ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองก็เป็น
เป็น
อ๋อ บ่ต้องเสียเงินเลย
ตัวนี้มันเนาะมันใหญ่เอาตัวน้อยๆมีบ่เล็กตัวน้อยๆอ่อนๆปาก
บ่มีแล้วเนาะ เสื้อบ่ได้เลือกให้ผัวบ่
บ่
เจ้าเอาเองหมด
เอาเองหมด
เอาแล้ว
ดูตังนะกาย
บ่แบ่งผัวจะดีแล้วติ ได้หลายแล้วก็สักนำเด้อ
โดย
สักแล้วก็ไปตาก
โดยเลย เดี๋ยวก็เห็นซัก
เจ้าอันนั้นก็
แผบก็มีแล้วก็ซักนะ
สักให้ลูกนำ
อันตะวันพัว
บ่ได้เด็ดว่ะ
บ่ได้เดดยันตกหั่น มันบ่แห้งนี่เฮ็ดจังได๋ซะ
มันแดดไปแล้วอย่าสัก
มันเดดค่ำๆพุ่น อันนี้คึมๆยุ่มๆพุ่นอยู่
แบกใบมันนั่นเจ็บ เจ็บบาไหลโอ้
เป็นได้คือเจ็บ
จ้ะ แบกไม้ตัวนี้เลยนี่
ไปแบกมาใช่
มาเตะบอล ปาวิก
บ่ให้น้องลอยไปแบกนำเด้คนละอัน แบกได้ป่ะน้องลอย
บ่
โอ้เจ้าไปอยู่พุ่นน่ะพื้นหลายบ่ต้องไปหาไก่
อืม
แม่นบ่ไอ้เกิ้ง
โดย
น้อยเขาก็ดันลงได้ก็เป็นพื้นดังไฟซุมเจ้าไปแล้ว
เจ็ดหน่อยก็มีอีกคนมาขอ
มีบ่แบบนั้นก็นี่
มีเขามาขอเห็นบ่พระมือ
อ๋อ
อายก็ตัดอันลักเฮ็ดลักหัว ไม้มันงามอะเขาขอเอาไปสิให้ช่างเอาแล้ว
งามเลยมาขอเอา
โดย
เจ้าคือบ่ไปตัดไว้ปานนั้นตัดไว้พื้นก็กองไว้ พอได้ดัง
กองไว้แล้วตอนนั้นก็ ไฟไหม้ทิ่มหมดเขาจูดอันนั้นเขาจูดป่า พอดีมันลามเข้ามาเรียบร้อยมาเฮ็ด
จะไปกองไว้ในป่าเอาจ้ะ
ว่ามันอันนี้ในห่าง ใบห่างมันหล่นลงลงลง พอดีเขาจูดพอดีเลยยามแลง
เดี๋ยวหมดเลยติ
หมด
ไปเกะน้ำไป
เออ
ไปก็เด้อ
ได้ตัก
ยิง
ว่าหยังน้องลอยนี่
ไปเอาน้ำ
น้ำ
ตักน้ำ
โดย ไปเอาน้ำพูดอยู่ในพูด
กินน้ำตลอด
น้ำหยัง
ให้ผัวไปเอาน้ำมาให้กิน
โดย
อืม กินแล้วบ่ยามันนี่นะ
กินแล้ว
กินตอนไหน จะบอกกินแต่เช้า
ตอนเว้นนี่
ตอนเว้นกินยัง
ตอนเที่ยงที่นี่
กิน เงาะอยู่หรือเงาะ พอโหน
เนี่ยพี่น้องเนาะทางเฮือนน้องลอยเพิ่นก็ได้ ถือว่า
ติดไก่ทันตอนนี้จะตึก
บ่ได้ใส่จอกกินบ่น้ำน่ะยกขวดเลยติ
มีจอกอะไม่บ่มี เรามักหยกนั่น
อย่ามังยก
โดย
โอ้ย น้องลอยนี่คือมังยกแท้
เรามักสบาย
มังยกบ่น้องลอย
โดย
โอ้ไผ่นี่
บ่แจ้ง
ดึก ดึกแล้ว
หมอดอีก
ดับดึกแล้วดับแดดแห้งๆก็คือกันดึกแล้วดับดึกแล้วดับ
น้องเป็นจังได
มันบ่แดดบ่
ประมาณบ่ายโมงหนึ่งดับ
มันแดดบ่แห้งมันเก็บมัน
มันบ่ได้แดดทุกมื้อเด้
แดดบ่ค่อยแห้ง มันบ่ได้มืดมือนะ
ตะมิดหัน แดดแห้งซำใดซำหนึ่งมันสอดแจ้ง
ตอนเพเบะ
อันนี้บ่สอด
ตอนเพเบะก็เพิ่งได้สอดแจง
คือนี่แหละนี่มันบ่แดดเลยนี่มันครึ้ม
มันครึ้มแบบนี้มันบ่แห้งแล้ว นอกจากมันแดดมืดมือมืดเว้น
อืม
มันนั่นกระแดดมันมือมันเว้นนั่นแหละคือบ่อันบ่อันนั้น คือบ่แจ้งซ้ำสองเทื่อนะแจ้งนะ
จะซื้อมาน่ะสองเทื่อแจ้งบ่
โดย จะได้ตัวใหญ่
โอ้
ตัวใหญ่แห้ง บ่ได้ คันบ่แดดแห้งบ่หุ่งเลย
ยังกินไฟหลายแล้วแต่ใหญ่
ในเฮือนน่ะบ่ได้ได้แล้วสู่ตัวนี้บ่ได้ มันเจะมันกินไฟหลายแล้วมันดับไวอีกบาดนี้7-8 โมงนี่ดับเลย เอามาลองมาแล้วในเฮือน
เพราะว่ามันกินไผแต่ละวัดมันบ่คือกัน
บ่
บ่ได้เป็นตา
ตัวราคาเขาว่าตัวแพงๆหันราคามันมีอิหยังเขาว่ามันเก็บไผเองมันหัน ราคาเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ใช่แผ่นใหญ่ๆนะบ่จักอันบัก 20,000 นะบ่
โซลาร์เซลล์น่ะบ่
โดย
20,000 บาทนะบ่จัก แผ่นใหญ่ๆนะบ่
ว่าเขาว่าตัวน้อยก็มี ได้ยินหมู่ว่าดึงอันน่ะ ไดน้ำก็ได้ตัวน้อยนะใส่พัดลมก็ได้ ใส่ตู้เย็นก็ได้
ได้น้ำมัน เป็นหมื่นเนาะเป็นหมื่นผู้ใด
สุดได้น้ำหลักหมื่นปลาย
หมื่นก็หมื่นปลายผู้ใด
หมื่นขึ้น เกือบสองพุ่นแหล้ว
หมื่นปลาย
เอาก็ดีใจนำเนาะที่ว่ามีแบบ
แม่น
ชำนี้ก็ได้ได้ชำนี้ก็พอแล้วอันนี้ก็ได้
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เอาหุ่ม
ช่วยเหลือแล้วก็สมทบเข้ามา
ได้ก็บ่มีเนาะ
โดย
เพิ่นซอยมา
การเฮ็ดเรือนของนางลอยกับอันอ้ายบุญเกิ่งเพิ่นนี่ล่ะ ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ คนใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้ว อยากช่วยเหลือสมทบเข้ามาเพิ่มเติม ก็ได้คือเฮาว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ยังบ่มีบ่
แม่นเพราะว่า
มี FC ที่ว่าอัน อิหยังก็สแกนอิหยังก็ บอกเพิ่นนะสแกนหยังก็ สแกนไลน์ยังบ่ได้ ต้องใส่เบอร์โทรบ่
ก็ทักมา
ต้องใส่เบอร์โทรบ่เพิ่นว่า
บอกไปแล้วใส่ ID คันว่าใส่เพราะว่า
ใส่ ID ก็ได้เลยพี่น้อง มัน
LINE เราบ่ได้ใส่เบอร์โทรใส่ ID แทน
เพิ่นว่าสแกนอันไลน์บ่ได้สแกน QR code บ่ได้
ก็
ถ้าว่า
สมทบมาคือเก่า
ติดต่อมาทางเฟซก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่าวลาวพาเพลิน
แม่น ใครอยากเพิ่มเติมช่วยเหลือก็ติดต่อมาเนาะตอนนี้ก็เงินก็ยังบ่พอดอกพี่น้องเอ้ย
มันขาดหลายอย่าง
เรื่อง ยังขาดหลายอยู่ สร้างบ้านน้องลอยอยู่นี่ก็ยังบ่ ได้ เงินกระดำเล็กๆน้อยๆนี่แหละพี่น้อง
แม่น
ดำมือดำใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันยังบ่พอบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดมันยังสิได้ แต่ดุดดินนี่ก็ยังหมื่นกว่า
<laughs>
<laughs> ก็หมดแล้วเงิน แต่สิตั้งเสาให้เทือนนี่ก็โอ้
แค่เสาไปตั้งอีกเนาะ
แม่นสิแค่
แล้วค่าส่งค่าสร้างเขาอีก
ยังหลายๆอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องไปเรื่อยๆเลยเนาะอย่างไรก็ได้
อดเอาเด้อนางลอย อดเอาเด้อบ่ต้องใจร้อนเด้อ
โดย
บ่เกินเดือนนี้
ค่อยเป็นค่อยไป
<laughs> โอ้
ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละ ฮอดยามได้มันสิได้เองฮอดยามมีมันก็สิมี
โดย
ฮอดยามมันแล้วมันหักสิแล้วดอก
โดยโดย
แม่นละว่าน้องลอย
แม่น
อดเอาหั้นแหละผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งเราอยู่ดอก เพิ่นก็สิช่วยเราอยู่ดอก
แม่น เพิ่นก็เบิ่งอยู่เนาะบางเทื่อเพิ่นยังแบบ เบิ่งก่อนก็มีมันก็บ่แน่บ่นอนคือกัน
แม่น <coughs> อ่ะ
อ่ะ
สิได้จบคลิปได้
แม่นให้น้องลอย
เนาะเอาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ได้อข้อยสิบอกชื่อเพิ่นเด้อ
ขอบคุณแม่ใหญ่ใจดี ที่เพิ่นเมตตาช่วยเหลือครอบครัวเจ้า เดี๋ยวบ่าวจ่อยสิบอกชื่อ
บอกชื่อแม่เพิ่น ขอบคุณพ่อตู้
ขอบคุณพ่อตู้
พ่อตู้เชียงมา
เสียงมา
ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เก่งให้โทษโทษจะประมาณผ่านมันควันเด้อพอตู้
เสียงมา
เสียงมา
แม่ตู้
แม่ตู้เสียงมา
แม่ตู้เฮือง
แม่ตู้เฮืองให้อยู่ดี
ดาราคำ
ดาราคำให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ อ้าวอันนี้ก็จบแล้วเนาะก็ขอบบุญขอบคุณแม่ตู้เฮืองดาราคำแล้วก็พ่อตู้เชียงมา
นี่คือเสียงดัง
ดาราคำคือกันพี่น้องเลยเนาะก็สิช่วยเหลือน้องลอยมื้อนี้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะ
อายุมันขวัญยืน
สาธุ
โดยตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสุดเจ้า
สบายดี
โดย
มีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกียรติมีโทษโทษอย่าไปมานผ่านให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อบ่าวลาวพาเพลิน
สาธุสาธุบ่าวจ่อยสา
สาธุ
ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เมื่อกันบาดสิได้เมื่อปลาเด้อบาดนี้เด้อ
โดย
มื้ออื่นพุ่นแหละเจอกันใหม่ มาใช้คือเสียงดังแท้อีนาง
มาไม่
หึ
เป็นยังบัดคือมายังได้